นี่คือนัดแห่งความทรงจำเมื่อ Lamphun WarriorR เก้า คน บุกไปชนะพิจิตรพญาชาละวัน หนึ่งศูนย์ บทพิสูจน์หัวใจอันเด็ดเดี่ยวห้าวหาญสมกับเป็นขุนศึกราชันโคขาว นักรบเจ้าแม่จามเทวีผงาดขึ้นมารั้งจ่าฝูงลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง Lamphun Warrior จะยังคงรักษาจ่าฝูงและไม่แพ้ใครได้หรือไม่ นักสู้จากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ เอฟ ซี ผู้ไม่เคยแพ้ใครจะเป็นผู้ให้คำตอบ มาช่วยกันชมและเชียร์ให้ Lamphun Warrior คว้าชัยพร้อมหยุดสถิติเพชรบูรณ์ เอฟ ซี อาทิตย์ที่ สาม เมษายนนี้ หกโมงเย็นที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำพูนร่วมสนับสนุนความมันโดยเบทาโกร